สวัสดีค่ะ แนนโนนะคะ
สวัสดีค่ะ แนนโน๊ะนะคะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างแรกของเด็กใหม่ สาม Girl from Nowhere The Reset หลังจากที่ทางหนังได้ปล่อยออกมาแล้วว่าเด็กใหม่สามมาแน่ ก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต้อนรับ Girl from Nowhere The Reset เรียกเสียงฮือฮาในโลกโซเชียล กระแสแรงจนติดเทรนด์ทั้งเทรนด์โลกและในไทย และยืนยันว่าซีซั่นนี้ไม่ใช่ภาคต่อ แต่คือการรีเซ็ตเรื่องราวใหม่ทั้งหมด คิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์แบบคาดไม่ถึง กับเรื่องราวหกโรงเรียน หก ตอน พร้อม หก ประเด็นร้อนในสังคม และเรื่องราวที่เป็นที่ฮือฮาถกเถียงกันมากในโลกโซเชียล ก็คือตัวละครหลักอย่างแนนโนะเมื่อผู้สร้างเชื่อว่าโลกนี้ไม่ควรมีแนนโนะแค่คนเดียว แนนโนะถูกเปลี่ยนตัวจากคิตตี้ชิชาเป็นเบกกี้รีเบคก้าทำให้เกิดดราม่าเยอะมากๆ หลายคนมองว่าไม่ว่าจะเป็นใครมารับบทแนนโนะคนใหม่ก็เป็นดราม่ากันหมดแน่นอน อย่างว่าเพราะว่าคิตตี้แสดงไว้ดีมากๆ ตีบทแตกกระจายคนดูอินไปกับตัวละครตัวนี้ทำให้ลบภาพจำของแนนโนะคนเก่าไม่ได้เลย เห็นหน้าแนนโนะพูดถึงแนนโนะก็ต้องคิตตี้เท่านั้น บางคนก็ว่าให้โอกาสเบกกี้ได้แสดงฝีมือก่อนว่าจะทำได้ดีแค่ไหนทำให้แอดมองได้อีกมุมและเข้าใจผู้สร้างว่าถ้าซีซั่นนี้คือการรีเซ็ตเรื่องราวคนก็จะจำแนนโนะในบทบาทเดิมถ้ามาแสดงเป็นตัวเดิมในบทใหม่ก็คงมีดราม่าคนดูอาจจะต่อต้านทันทีผู้สร้างก็เลยเลือกที่จะให้คนดูจำและเก็บแนนโนะคนเก่าไว้และในที่สุดตอนนี้ทางหนังก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการออกมาให้เราได้ดูกันแล้วและยังคงความเป็นแนนโนะเหมือนเดิมเป๊ะๆ
สวัสดีค่ะ แนนโน๊ะนะคะ
ย้ำอีกครั้งว่าแนนโนะคือเด็กสาวพิเศษที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน ทุกคนเรียกเธอว่าลูกซาตาน เธอสามารถเปลี่ยนรูปร่างอวตารของตัวเองได้ และซีซั่นนี้จะเดินเรื่องด้วยอวตารตัวใหม่ของแนนโนะหรือเปล่า อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่สนขึ้น ป่วนขึ้น เซ็กซี่ขึ้น แต่ยังคงจิตวิญญาณเดิม เธอยังคงเป็นเด็กใหม่ที่ตามไปจัดการกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรมเหมือนเดิม และเมื่อตอนจบเธอก็จะย้ายโรงเรียนไปเป็นเด็กใหม่เสมอเรื่อยๆทุกตอน การเปลี่ยนตัวแนนโนะครั้งนี้อาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนร่างก็ได้ หรืออาจจะเป็นแนนโนะที่มาเกิดในร่างใหม่ เพราะแนนโนะคือลูกซาตานที่เปลี่ยนร่างไปได้เรื่อยๆ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างกันแล้วทำให้เราได้เห็นหลายๆมุมเลยว่าหนังจะออกมาเป็นแนวไหน ก่อนหน้านี้ที่มีการปล่อยรูปโปรโมทออกมา แอดคิดไว้ว่าต้องเป็นการรีเซ็ตแทบจะรีเมคออกมาทำใหม่แน่ๆ รูปที่ถูกปล่อยออกมานั้นดันไปตรงกับบางช่วงบางตอนในเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งและสอง กลับมาที่ตัวอย่างแรกกันดีกว่า ในตัวอย่างจะเป็นการเปิดตัวแนนโนะให้แนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา แนนโนะเดินเข้ามาในโรงเรียน ถ้าพูดถึงตัวของแนนโนะในเวอร์ชั่นของเบกกี้ ถ้าลองหลับตาฟังแอดว่าเสียงพูดเสียงหัวเราะเรียกได้ว่าคล้ายกับแนนโนะคนเก่ามากๆเลย การแสดงออกทางสายตาให้มีความน่ากลัวความหลอนก็ทำได้ดีเลยทีเดียว นี่ขนาดแค่ตัวอย่างไม่กี่วิยังทำได้ว้าวขนาดนี้ แอดคิดว่าถ้าดูแบบเต็มน่าจะสนุกมากๆ ต่อไปเรามาดูฉากในแต่ละตอนในตัวอย่าง และรูปที่ถูกปล่อยออกมา รูปแรกจะเป็นรูปที่แนนโนะเดินเข้ามาในโรงเรียน หน้าตาและสายตาของแนนโนะเรียกได้ว่ามี damage เรียกสายตาคนดูได้ดีเลย แต่ฉากนี้ก็ยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับฉากแนนโนะคนเก่า เพราะว่าการเปิดตัวของแนนโนะก็คงจะคล้ายๆกันได้ หนังคงไม่ให้แนนโนะเปิดตัวแบบกระโดดออกมาแน่ๆ รูปที่สองก็คือรูปหัวเราะแบบสะใจ จิตจิตหลอนๆ เอกลักษณ์ประจำตัวที่เห็นแล้วรู้เลย ว่าเป็นแนนโนะเธอจะชอบหัวเราะสะใจเวลาที่คนชั่วถูกเปิดโปง และถ้าเราสังเกตดีๆ ในรูปนี้จะมีคนที่ยืนท้าทายอยู่กับแนนโนะดูจากปกคอเสื้อแล้วไม่ใช่นักเรียนแน่ๆ อาจจะเป็นคุณครู แต่ก็ไม่รู้ว่าแนนโนะไปทำอะไรให้ครูโกรธแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนๆ ก็จะเป็นซีซั่นหนึ่งตอนที่หนึ่งเป็นเรื่องราวที่แนนโนะจับได้ว่าครูผู้ชายในโรงเรียนทำไม่ดีกับนักเรียนสาว หรือในรูปนี้อาจจะเป็นหนึ่งในตอนนั้น รูปที่สามก็คือรูปที่แนนโนะนั่งอยู่บนเก้าอี้ และมีผู้ชายนั่งอยู่ที่พื้น มันดันไปตรงกับแนนโนะซีซั่นสองตอนรับน้อง ถ้าใครจำไม่ได้ตอนนี้จะเป็นตอนที่แนนโนะสั่งสอนรุ่นพี่ และเป็นที่พูดถึงกับคำพูดของแนนโนะที่บอกว่าเจอพระไม่ไหว้ไม่เป็นไร แต่เจอรุ่นพี่มึงต้องไหว้ หรือจะเป็นตอนที่แนนโนะให้รุ่นพี่แต่งหน้าและคลานเป็นหมา วิ่งคาบของ รูปที่สี่คือรูปที่แนนโนะยืนกับชายคนหนึ่งบนดาดฟ้า หรือชายคนนี้อาจจะเป็น ที เค ในซีซั่นหนึ่งตอนที่แปดคนที่มาทำให้แนนโนะหวั่นไหวเพราะว่ารูปไปอยู่บนดาดฟ้าเหมือนกันเลย ต่อไปจะเป็นภาพตัวอย่างจากในคลิปในฉากที่แนนโนะยืนเต้นอยู่หน้าเสาธง แน่นอนว่าในซีซั่นหนึ่งฉากนี้ก็ดังมากๆ มีแต่คนพูดถึงและเอามา cover กันเต็มไปหมด ฉากเต้นหน้าเสาธงจะอยู่ในเด็กใหม่ซีซั่นหนึ่งตอนที่สอง ชื่อตอนว่าขอโทษขอโทษ และฉากที่แนนโนะโดนเพื่อนๆโซเดมาคอม ซึ่งฉากนี้ก็มาจากตอนขอโทษอีกเหมือนกัน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีรูปนี้ที่แนนโนะนั่งทำหน้ายั่วยวน ที่แนนโนะนั่งทำหน้ายั่วยวนใส่แว่น และเสื้อที่ไหล่ข้างหนึ่งหล่นลงมา เธออาจจะกำลังไลฟ์อยู่ในโซเชียลเชื่อมโยงกับรูปที่เธอทำท่าปลดกระดุม อีกรูปเป็นรูปที่แนนโนะจับมือชายคนหนึ่งที่เปิดกล้องในโทรศัพท์อยู่ เป็นรูปที่เชื่อมโยงกับรูปที่แนนโนะจับมือผู้ชายบังคับให้ถ่ายด้านล่างกระโปรงของเธอ เหมือนกับกำลังสั่งสอนอยู่ ส่วนในตัวอย่างที่เหลือจะมีฉากที่ใครบางคนโดนซัดหน้า ถ้าสังเกตดีๆจะมีชายอีกคนยืนอยู่ด้านหลัง ที่หน้าถูกเขียนเหมือนเป็นฉากรับน้อง และอีกหลายๆฉากหลายๆตอนที่ทำให้เรารอลุ้นว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เราก็ต้องมารอดูกันว่าถ้าการเอามา reset ทำใหม่จะเป็นตอนไหนของซีซั่นหนึ่งและสองบ้าง ดูจากภาพและตัวอย่างนั้นมีมาทั้งสองซีซั่นเลย ในภาคนี้กลับมีแค่หกตอนจะเป็นตอนไหนที่ถูกเลือกเอามารี หรือแค่ทำให้บางฉากเหมือนกันเพื่อให้คนดูเดาไปต่างๆนานาเท่านั้น ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละครอีกสองตัว อย่างยูริและจุนโกะกันบ้างดีกว่า ในเมื่อเด็กใหม่สามเป็นเวอร์ชัน reset ที่ขนาดแนนโนะยังเป็นคนใหม่ แล้วยูริกับจุนโกะล่ะจะมาในหกตอนนี้ไหม เพราะอย่างซีซั่นก่อนเปิดตัวยูริกับจุนโกะออกมาเฉยๆ ถ้าซีซั่นนี้จะมีสองบทนี้จะมาตอนไหน ใครจะเป็นคนแสดง หรือจะเอานักแสดงคนเดิมมาเลย แต่อีกอย่างที่คิดได้อาจจะยังไม่โผล่มาในหกตอนนี้ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวแนนโนะไป อาจจะทำแค่การปูเรื่องเพื่อโยงไปซีซั่นต่อไป ในจักรวาลของเวอร์ชัน Reset ก็เป็นได้ และหลังจากที่ได้เห็นข้อมูลมาจากทางช่องวันแล้ว ช่องวันได้เกริ่นเอาไว้ว่าจักรวาลแนนโนะจะยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ ในอนาคตอาจจะมีแนนโนะสัญชาติญี่ปุ่นมาร่วมเปิดจักรวาลใหม่ๆอีกด้วย ให้ทุกคนรอติดตามได้ในเร็วๆนี้ จักรวาลแนนโนะจะไปสุดที่ตรงไหน จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกไหมก็มารอดูกัน และมาร่วมพิสูจน์ฝีมือของเบกกี้แนนโนะคนใหม่ ก่อนจะตัดสินว่าเธอแสดงดีหรือไม่ดีดีกว่า เด็กใหม่ สาม Girl from Nowhere The Reset ได้กำหนดฉายในวันที่ เจ็ด มีนาคม หกเก้า นี้ จะฉายทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน และดูย้อนหลังได้ทาง เน็ตฟริก ใครมีความเห็นแบบไหนกันบ้างเอามาคุยกันได้นะ จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างเด็กใหม่ สาม Girl from Nowhere The Reset เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย